การปิดล้อมที่ดันเคิร์กเยอรมันที่เคยปิดล้อมอังกฤษฝรั่งเศส กลับโดนล้อมเสียเอง แฟนหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนและผู้ศึกษาประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองคงได้รับชมภาพยนตร์เรื่องดันเคิร์กกันแล้วและเชื่อว่าหลายคนคงรู้ประวัติของเหตุการณ์ปิดล้อมกองทัพพันธมิตร ซึ่งมีอังกฤษและฝรั่งเศสเป็นแกนนำของกองทัพเยอรมัน จนก่อให้เกิดปฏิบัติการอพยพและถอนกำลังทางทหารขนาดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่ภาพของเหตุการณ์เหล่านี้กลับมาย้อนเล่นงานฝ่ายเยอรมนีซะเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แม้ในครั้งนี้จะไม่มีการอพยพขนาดใหญ่ทางทหารก็ตาม แต่ดันเคิร์กก็กลายมาเป็นสมรภูมิเลือดที่ยืดเยื้ออีกครั้ง ยืนหยัดที่ดันเคิร์ก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ภายหลังจากฝ่ายพันธมิตรเปิดฉากบุกยุโรปในวันดีเดย์กองทัพที่หนึ่งแคนนาดิยนเป็นหนึ่งในกองทัพที่ทำการรุกใส่แนวรับเยอรมันไปพร้อมกับกองทัพต่างๆ ซึ่งกองทัพที่หนึ่งแคนนาดิยนเป็นกำลังหลักสำคัญทางปีกซ้ายสุดของกลุ่มกองทัพที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีนายพลเบอร์นาร์ดลอมอนโกเมอรีเป็นผู้บัญชาการกลุ่มกองทัพที่ ยี่สิบเอ็ด และพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพที่หนึ่งแคนนาดิยนภายหลังการยอกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีผ่านพ้นมา นั่นคือพื้นที่บริเวณช่องแคบอังกฤษจนจรดกับชายแดนของเนเธอร์แลนด์ นอกจากนี้ยังรวมทั้งการยึดเมืองท่าที่สำคัญต่างๆทางตอนเหนือของฝรั่งเศสเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ซึ่งเมืองท่าเหล่านี้กองทัพเยอรมันคงกำลังทหารและเสริมสร้างป้อมปราการ รวมทั้งสิ่งอุปกรณ์ต่างๆเพื่อขัดขวางการเข้ามาของฝ่ายพันธมิตร ท่าเรือนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากต่อกองทัพพันธมิตรในการเปิดฉากยุทธการปลดปล่อยยุโรปจากการยึดครองของกองทัพเยอรมัน เพราะการส่งกำลังบำรุงให้แก่หน่วยทหารต่างๆจะช่วยคงความเร็วและส่งเสริมอำนาจการรุกต่อแนวตั้งรับของเยอรมันในทุกๆแนวรบเมื่อการยอกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีผ่านพ้น กองกำลังพันธมิตรสามารถยึดเมืองท่าต่างๆน้อยใหญ่ในฝรั่งเศสบางส่วนของเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์นายพลมอนโกเมอรีจึงมีความคิดว่าเขามีเมืองท่าเพียงพอแล้วต่อการขนส่งและลำเลียงยุทธปัจจัยต่างๆแต่นั่นก็เป็นความคิดของมอนโกเมอรีเพียงฝ่ายเดียวซึ่งแตกต่างจากนายพลดไวท์ดีไอเซนฮาวผู้บัญชาการกองทัพพันธมิตรที่มองเห็นว่ายิ่งบุกลึกเข้าไปในเยอรมันเท่าไรเรายิ่งต้องการท่าเรือที่อยู่ไม่ห่างจากแนวรบมากขึ้นเท่านั้นเพื่อประโยชน์ในการประหยัดเวลาในการขนส่ง ท่าเรือน้ำลึกที่อยู่ใกล้พรมแดนเยอรมันอย่างแอนวิกปอและดันเคิร์กจึงยังคงเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่ฝ่ายพันธมิตรต้องแย่งยึดมาให้ได้ภาระหน้าที่ในการเข้าตีเมืองท่าเหล่านี้นายพลมอนโกเมอรีมอบหมายให้นายพลเฮนรี่เครอราผู้บัญชาการกองทัพที่หนึ่งแคนนาดิยนรับผิดชอบหน้าที่นี้ในช่วงสัปดาห์แรกขององค์การปิดล้อมกองทัพพันธมิตรจัดวางกำลังทหารจำนวนไม่มากใกล้ๆกับเมืองซึ่งประกอบไปด้วยกองพลน้อยทหารราบแคนนาดิยนที่ห้าและกำลังบางส่วนจากกองพลน้อยทหารราบแคนนาดิยนที่สองซึ่งเป็นกำลังเสริมอย่างมากให้แก่กองกำลังที่อยู่ในพื้นที่ก่อนหน้านี้อย่างกองพลน้อยปฏิบัติการพิเศษที่สี่รอยัลมารีนและกองพลน้อยทหารราบที่หนึ่งร้อยห้า สิบสี่ นอกจากนี้วงล้อมยังกระชับขึ้นด้วยกำลังจากกองพลน้อยยานเกราะเชโกสโลวักที่หนึ่งซึ่งเข้ามาร่วมเสริมกำลังในช่วงเดือนตุลาคมและอยู่กระทั่งสิ้นสุดการรบ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ทางด้านกองทัพเยอรมันกองทัพเยอรมันที่ประจำการที่ดันเคิร์กเป็นกำลังทหารที่มาจากทั้งกองทัพบกทัพเรือและทัพอากาศนอกจากนี้ยังมีกำลังทหารจากหน่วย เอส เอส จำนวน สองพัน นายเมื่อรวมกำลังทั้งหมดมีทหารเยอรมันประมาณ หนึ่งหมื่น นายกำลังทหารบกส่วนใหญ่เป็นหน่วยทหารในสังกัดกองทัพที่ห้าซึ่งเป็นกองพลที่ถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ในนอร์มังดีและล่าถอยไปรวมพลกันอีกครั้งที่ดันเคิร์กกองทหารแคนนาเดียนเคลื่อนพลเข้าตีเมืองดันเคิร์กจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายนณเวลานั้นกองพลน้อยทหารราบแคนนาเดียนที่ห้ายึดเมืองเล็กๆที่ชื่อเบอร์เบิร์กซึ่งอยู่ห่างจากเมืองดันเคิร์กประมาณ สิบสาม กิโลเมตรทหารเยอรมันวางกำลังตั้งรับตามหมู่บ้านต่างๆที่รายล้อมดันเคิร์กและทำการต้านทานการรุกเข้ามาอย่างเหนียวแน่นโดยเฉพาะการรบที่ลูนอเพนจอแม้สุดท้ายลูนอเพนจอจะหลุดจากมือเยอรมันไปได้แต่หน่วยทหารพันธมิตรที่เข้าตีที่นั่นเหลือทหารแต่ละกองร้อยไม่เกิน สามสิบ นาย การรบดำเนินมาจนวันที่ สิบห้า ทุกหมู่บ้านที่มีทหารเยอรมันยึดครองนั้นฝ่ายพันธมิตรสามารถยึดเอาไว้ได้ทั้งหมดจึงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าดันเคิร์กถูกปิดล้อมโดยสมบูรณ์แต่แทนที่กองทัพแคนนาเดียนจะเปิดฉากรุกเข้าใส่เมืองแห่งนี้พวกเขากลับใช้การระดมยิงปืนใหญ่และการเข้าตีฉาบฉวยก่อกวนแนวรับของเยอรมันอยู่ตลอดเวลากองทัพพันธมิตรรู้ดีว่าความได้เปรียบทั้งหมดนั้นอยู่กับฝ่ายตนเองแล้วในตอนนี้มันไม่มีประโยชน์ที่พวกเขาจะต้องส่งทหารเข้าตีอีกครั้งแอลมันชัดเจนเลยว่าพวกเยอรมันหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้วเบื้องหน้ามีทหารฝ่ายพันธมิตรรายล้อมอยู่เบื้องหลังก็มีทะเลและพวกเยอรมันยังถูกระดมยิงจากทะเลสู่ฝั่งโดยเรือลาดตระเวนและเรือพิฆาต นอกจากนี้เสบียงอาหารอาวุธและกระสุนที่เคยลำเลียงมาโดยเรือเร็วโจมตีอย่างเรืออีโบ๊ทก็ไม่สามารถฝ่าเข้ามาส่งยุทธปัจจัยต่างๆเหล่านี้ได้กองทัพพันธมิตรจึงเห็นควรว่าทางที่ดีที่สุดนั้นควรทำอย่างไรก็ได้ให้ทหารเยอรมันที่เหลืออยู่นั้นยอมแพ้และแม้จะยึดท่าเรือของดันเคิร์กไม่ได้มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต่อการใช้ท่าเรือในการลำเลียงของฝ่ายพันธมิตรเพราะท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่อย่างแอนวิปอถูกยึดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เครื่องบินของกองทัพพันธมิตรบินผ่านเมืองแห่งนี้เพื่อโปรยใบปลิวเหนือเมืองดันเคิร์กรวมทั้งการกระจายเสียงผ่านลำโพงขนาดใหญ่ประกาศให้ทหารเยอรมันยอมจำนนแต่แม้จะหลังชนทะเลแล้วทหารเยอรมันก็ยังปักหลักสู้ต่อไปการบาดเจ็บและสูญเสียของฝ่ายเยอรมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันขณะที่พลเรือนในเมืองแห่งนี้ต่างก็ต้องพลอยโดนลูกหลงจากการรบไปด้วย และเพื่อไม่ให้สงครามนองเลือดนี้ต้องทำให้พลเรือนต้องรับเคราะห์ไปมากกว่านี้ในเช้าวันที่ สี่ ตุลาคมปี หนึ่งพั เก้าร้อยสี่สิบสี่ ตัวแทนจากฝ่ายเยอรมันยื่นข้อเสนอให้หยุดพักรบเป็นเวลา สามสิบหก ชั่วโมงเพื่อทำการอพยพพลเรือนทั้งหมดที่อยู่ในเมืองออกไป ข้อเสนอนี้ได้รับการยอมรับจากฝ่ายพันธมิตร และฝ่ายพันธมิตรเองก็เสนอให้หน่วยกาชาดของฝรั่งเศสเข้าไปรักษาพยาบาลทหารเยอรมันและพลเรือนในเมืองดันเคิร์กที่บาดเจ็บจากการสู้รบ การปิดล้อมยังดำเนินต่อไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ฝ่ายปิดล้อมและฝ่ายที่ถูกปิดล้อมล้วนต้องเผชิญกับฤดูหนาวอันเย็นยะเยือก และพื้นที่ที่มีระดับต่ำทั่วบริเวณเมืองดันเคิร์กถูกน้ำท่วม มันจึงเป็นฝันร้ายในฝันร้ายให้กับฝ่ายเยอรมัน แต่แม้ข้าศึกจะอยู่ในสภาวะที่ลำบากขนาดนี้แล้ว ก็ไม่มีท่าทีใดๆขององค์การบุกจากฝ่ายที่ปิดล้อมจนย่างเข้าปีใหม่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และเวลาก็ผ่านพ้นมาถึงเดือนเมษายน ฝ่ายเยอรมันประสบความสำเร็จในการนำเรือดำน้ำขนาดเล็กเล็ดลอดเข้ามาส่งเสบียงและกระสุนที่ดันเคิร์กได้ แม้จะเล็ดลอดเข้ามาได้แต่การบาดเจ็บล้มตายของทหารเยอรมันก็มีอยู่เรื่อยๆทั้งจากการรบและเจ็บป่วยแต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้และพร้อมที่จะรบขั้นแตกหักสุดท้ายกับฝ่ายพันธมิตรอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ภายหลังจากการประกาศยอมแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไขของเยอรมันต่อกองทัพพันธมิตร ธงขาวและผ้าสีขาวจึงปรากฏให้เห็นที่ดันเคิร์ก นายพลเรือฟอริดิกฟรีเซียสผู้บัญชาการกองกำลังเยอรมันที่ดันเคิร์กนำทหารเยอรมันที่เหลืออยู่ยอมแพ้ต่อนายพลอาโลชอ ลิชอกาผู้บัญชาการกองพลน้อยยานเกราะเช็กโกสโลวักที่หนึ่งในวันที่ เก้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า การรบที่ดันเคิร์กปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แม้จะไม่ได้เหมือนการล่าถอยและถอนทหารครั้งใหญ่เหมือนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก็ตามโชคชะตาก็ให้ดันเคิร์กกลับมาถูกปิดล้อมอีกครั้ง โดยฝ่ายที่เคยเป็นผู้ปิดล้อมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กลับต้องถูกปิดล้อมซะเองแต่แม้การปิดล้อมในครั้งนี้จะยืดดอเยื้อและยาวนานกว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก็ตาม การรบครั้งนี้กลับมีช่วงเวลาเล็กๆช่วงหนึ่งที่ประตูแห่งมนุษยธรรมถูกเปิดออก การรอรอบราค่าฟันถูกเปลี่ยนเป็นการรักษาชีวิตของกันแอละกัน ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็ส่งผลให้มีพลเรือนผู้บริสุทธิ์กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชีวิตรอดมาได้จากการหยุดพักรบในเวลานั้น